โอเคครับผมวันนี้ก็จะมาอัปเดต patch ประจำวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ ก็เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างนะครับ อัปเดตล่าสุดนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ก็เป็นเซตใหม่เข้านะครับ เป็นเซต Abyss Shinobi นะครับ ก็จะมีระดับก็เป็น Rare Legend Ultimate แล้วก็ Mythic นะครับ ก็มันจะเป็นไข่นะครับ สามารถซื้อได้ใน ดี Shop เนาะ ลูกละ เจ็ดพันเก้าร้อย ดี อี นะครับ ก็รายละเอียดเซตก็ตามนี้เลย อ่า ระดับ Rare เนี่ยจะไม่สามารถ E ได้นะครับ หลังจากเนี้ยเห็นว่านะครับ ไอระดับระดับ Rare จะไม่ได้ไม่สามารถ E ได้แล้วนะครับ เซตใหม่ที่จะเข้าหลังจากนี้นะครับ แต่เซตเก่าเนี่ยมันยัง E ได้ปกติเนาะ ไม่ต้องตกใจนะครับ ก็จะเป็น Abyss Shinobi นะครับ เป็นเซตใหม่เนาะ นี่ status ก็ประมาณนี้เลยครับ ครับ Ultimate นะครับ ครับ Mythic ระดับ Mythic เนี่ยน่าจะทำยากอยู่ แต่เราน่าจะได้เห็นพวก Legend Ultimate นี่แหละครับ Mythic มันน่าจะยากมาก นี่ แล้วก็นี่ เรามาดูกัน มีเอฟเฟกต์อะไรบ้าง <coughs> นานจัง โอ้ Legend ก็จะมีเหมือนสายฟ้าม่วงเหมือน เหมือนเซต Cosmic เนาะ แต่ว่า Cosmic น่าจะเอฟเฟกต์น่าจะเยอะกว่า โอเค แล้วก็ Ultimate ก็จะเป็นเหมือนแบบว่า ออร่าส้มๆเนาะ แล้วก็มีพวกเอฟเฟกต์ในเยอะกว่านิดนึง แล้วก็เรา Mythic Mythic นี่สวยเลยอะ แต่ยากครับ ยาก ยาก ยากที่จะได้เห็นอยู่ แต่อนาคตไม่แน่นะ โอเค Abyss Shinobi ก็มีประมาณนี้ครับ แล้วก็เป็นกิจกรรมใหม่เนาะ เป็นกิจกรรมลงบอสซับนะครับ อัตรา drop ก็ถ้าที่ผม drop ลงลงมา มัน drop ประมาณ สิบ รอบอยู่ที่ สามถึงสี่ ใบนะครับ ผมได้สูงสุดก็คือ เจ็ดถึงแปด ใบเลยเนาะ อ่า มันไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามารถลงซับเนาะ นี่เราจะเอาคูปองนี้กัน แล้วก็ใช้ ห้าสิบ อี เอ นะครับ ไป แล้วก็ ห้าสิบ อี เอ แล้วก็เงิน ห้าร้อย เซนนะครับ ไปแลกที่ตัวละครไมเคิลนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู ก็นี่เรามาแลกที่ตัวนี้เลยนะครับ ในกล่องก็จะมีสามารถเราเปิดได้มันไม่มีของขยะนะ เราเปิดได้พวกชุดเซตเลยนะครับ อ่า status ส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นของสายถึกเนาะ อ่าฮะ เอาไว้โคนได้เนาะ แล้วก็มีอะไรอีก มีกิจกรรม Love มัน Love Mom Event นะครับ เข้ามาใหม่เนาะ เริ่มตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ถึง ยี่สิบหก สิงหานะครับ ก็จะเป็น เป็นหมวกปะ เป็นหมวกเสื้อแล้วก็ประดับ นี่ใช้แลก นี่ครับ ใช้ อ่า ใช้ดอกไม้จัสมินเนาะ มัน drop ในดันจีนนะครับ แสดงว่าดันจีนกับบอสกับดันซับเนี่ย น่าลงนะครับช่วงเนี้ย มันสามารถ drop ของพวกนี้ไปขายได้ หรือว่าเก็บมาทำของวันแม่ได้นะครับ status ก็ประมาณนี้เลยเนาะ มี status สองขีด้วยก็น่าใช้อยู่นะ ว่าตอนเนี้ยพวกของ พวกของอย่างอื่นอ่ะ ผมว่าขีเหลืองอ่ะมันเกินซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็มีสองขีเนี่ยน่าใช้นะ ก็ประมาณนี้ แล้วก็อัปเดตไอเทมกล่องสุ่มเลิฟมัมนะ มีอะไรบ้าง อ๋อ นี่ไง ก็จะเป็นเซตจัดมินนะ เป็นแคสเนาะ เป็นเจ็ดส่วนเหรอ อืม นี่ ก็อยู่ใน ดี อี Shop นะครับ นี่กล่องนี้เลย ในกล่องก็มีประมาณนี้ เดี๋ยวผมพาดู status ใส่กัน อ่า ไอส่วนเนี่ยไอจัสมินเนี่ย มันไม่ มัน มันไม่เกี่ยวกับไอสามหลังอันนี้นะ นี่ เดี๋ยวผมถอยก่อน อ่า เจ็ดส่วนเนี่ย เจ็ดส่วนที่ใส่เจ็ดส่วนแล้วรวมกันได้ประมาณ อสามร้อยเนาะ เอ้ย อห้าร้อย คือเอามาใส่รวมกับไอสามหลังจัสมินอันเก่าอะครับ ใช่ แล้วก็มันจะบวกเป็นโบนัสเซตให้เป็นเจ็ดส่วนเนาะ แล้วก็จะเป็นสามหลังแม่เนาะ สามหลังแม่ก็ status ประมาณนี้เลยครับ status ค่อนข้างที่จะดีนะครับ เหมือนอารมณ์คล้ายๆกับผีเสื้อไหม โอเค แล้วก็มีอะไรอีก ก็ขยายเวลากิจกรรมของ พี วี พี นะครับ หมดวันไหนอะ ไม่ได้บอกไว้ด้วย โอเคครับ คลิปนี้ก็ มีประมาณนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ